คริปแรกนะคะ วันนี้เราก็จะมาตามหาความลับกันนะคะ ไปเริ่มกันเลย อันดับแรกเราก็ต้องหาบ้านก่อนนะคะ หาบ้านอยู่ ในกรณีนี้เราต้องใช้ เอ่อ บ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะวงกลมให้ดูว่าอันไหนจะเป็น อ่า อันไหนจะเป็นอันที่เราต้องสร้าง นี่ค่ะเจอแล้วนะคะ เป็นบ้านคาเฟ่แบบนี้เลยค่ะ กดเข้าไปเลย รอรอแป๊บหนึ่งนะคะ เน็ตช้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวสคริปต์แล้วกัน มาแล้วค่ะ นี่ค่ะคือบ้านของเราที่จะมาหาความลับนะคะ เดินเข้าไปแล้ว เอ้ย โอเคค่ะ เราเข้าบ้านมาแล้วเราต้องขึ้นไปชั้นบนนะคะ พอเราขึ้นชั้นบนเสร็จเราก็เดินมาห้องนี้นะคะ พอเสร็จแล้วก็เดินมาตรงนี้ แล้วก็ซูเออซูมออก ลงเข้าใต้เตียง แล้วเราก็จะเจอปุ่มอันนี้ค่ะ ให้กด ให้กดนะคะ กด กดไม่ได้ นี่ค่ะ กดให้มันมีแสง พอเรากดเสร็จเรียบร้อย ให้เราไปโบสถ์ ให้เราไปโบสถ์นะ นี่ค่ะ ให้เราไปโบสถ์นะ เลือกรถได้เลยค่ะ เอ้า โอเคค่ะ ตามมาเอิ่มที่บ้านหลังอื่น ไปตรงโบสถ์นะฮะ โบสถ์ ไปหาโบสถ์กันนะคะ โบสถ์จะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวเราต้องไปตามหา นี่ค่ะโบสถ์อยู่นี่ โบสถ์อยู่นี่ อันนี้คือโบสถ์ ลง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  กดตรงนี้นะฮะ กดตรงนี้ ให้มันมีเสียง พอกดเสร็จแล้ว ก็ไปตรง ไม้งอกๆสีขาว ตรงนั้น ตรงนี้ ตรงนี้ เออ ตรงนี้ นะ ไปตรงนี้ ไป ไปกัน เออ